มหาลัยมีโปรแกรม Adobe ของแท้ให้นักศึกษาใช้ไหมคะ
กองเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะร่วมกับสำนักหอสมุดนะคะมีบริการโปรแกรมลิขสิทธิ์ Adobe สำหรับนักศึกษานะคะซึ่งจำนวนก็ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะแต่ว่าเราก็จะหมุนเวียนการใช้งานให้นักศึกษาได้ใช้งานกันทั่วถึงนะคะแล้วก็ซึ่ง1 Account เนี่ยสามารถใช้งานได้จำนวน 30 วันนะคะสามารถกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนได้นะคะตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ หากนักศึกษามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์ Official ของกองเทคโนโลยีดิจิทัลได้ตามนี้เลยค่ะ
ในมหาลัยเราเนี่ย เราสามารถเติม ลมตรงไหนได้บ้างครับ
จุดเติมลมรถจักรยานนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยได้เตรียมไว้ให้นะครับก็จะมีอยู่ที่โรงจอดรถไฟฟ้านะครับด้านข้างอาคารวุฒากาศนะครับตรงนี้ก็จะมีปั๊มลมแล้วก็มีอุปกรณ์ service เบื้องต้นนะครับสำหรับน้องๆและก็บุคลากรให้สามารถมาใช้กันได้นะครับที่นำจักรยานมาใช้ภายในมหาวิทยาลัยนะครับผม
Okay.